สวัสดีค่ะ พบกับนาสึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับรถวิ่งทำกินนะครับ
จ้า
หามาให้เรื่อยๆนะครับผม
หามาเรื่อยๆ
อยากได้รถอิหยังนะครับทักเข้ามาสอบถามเข้ามา
จ้า
สิหามาให้เบิ้ง
จ้า
<laughs> บอกคันว่าถามก็หาบ่ถึงนะครับเพราะว่า
จ้า
รถของเฮานี่มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับมันจะเป็นรถเก๋งรถกระบะตู้ทึบรถตู้
หลายแห้ง โตเก่าโตใหม่มีเบิดหลา
มีหมด นะครับ
จ้า
ใหม่สุดปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ ก็มีแต่ขายไปแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เรามากับรถเก๋งเล็กหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับเป็นรถ
จ้า ใช่ หนึ่งรุ่นหนึ่งคัน
สี่ประตูนะครับก็ใช้งานได้ทั่วไปนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้เครื่องพันสองอีโก้คาร์
อีโกคาเดอร์
ประหยัดน้ำมันแน่นอนไม่ใช่
สุดๆเลย
ไม่ใช่สามสูบนะคันนี้สี่สูบ
จ้ะ
เพราะว่าเป็น Honda อ่า
คนตัวเล็กแบบ
แบบ
แบบน้องนัทอะน้องนัทเสือขับขับได้สบาย
ใช้ดีไหม ใช้ดีไหม
ใช้ดี
เออนะครับเพราะว่ารถมันเล็กมันไม่ใหญ่มากนะครับ
สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะ
ใช่แล้วก็
เวลาไปขับ <laughs> เวลาไปขับกระบะเข้าซอกเข้าอะไรมันไม่คล่องเหมือนผู้ชาย
อะไรนะ มันไม่ เออมันไม่คล่องอันนี้มันคล่องไหม
คล่องตัว
รู้สึกว่าคล่องตัวรู้สึกว่ามันมัน
จ้ะ
control ง่าย
ใช่
นะครับรู้สึกว่ามันจะชนยากขึ้น <laughs> ไม่ใช่นะครับมันเล็กมันก็ได้หมดอะไปตะลงตลาด
เข้าซองเข้าซอย
ไปกาแฟกาแฟกระบะมันก็จอดยาก
ถ้าได้ อย่างผู้ชายเนี่ยแคบๆเขาก็เขาเรียกว่าอะไรกลับรถได้สบายแต่ผู้หญิงเนี่ยต้องตีวงกว้างสามสิบแปดองศา
เออ เขาเรียกว่า เซนส์ในการขับรถไม่เหมือนกันนะครับผู้ชายจะมีทักษะเยอะกว่าผู้หญิง
ใช่ จ้ะ
ก็เยอะกว่าแน่นอนนะครับแต่ผู้หญิงอาจจะมีบางคนอาจจะเก่งแต่น้อยนะครับก็แนะนำรุ่นเล็กๆแบบนี้ไปขี่นะครับไปตลาดไปนักศึกษาไปกับข้าวไปไหนก็ได้นะครับมันมีรูเล็กๆนะครับเข้าไม่ได้เอานี้ก็เข้าได้เลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ สบาย อยากกลับบงกลับบ้านอีสานอีสานบ่มีรถขับเดี๋ยวไปนั่งรถตู้รถยังติดโควิดยากเอาเอารถเจ้าของไปขับดีกว่าเนาะ
นะ ได้ จ้า เอาไปขี่เลยนะวันนี้พบกับนี่เลย
Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง V ปี สิบสามจุดสิบสี่ เกียร์ออโต้จ้า
โอ้เปิดโตแรงมากเลยนะครับหมุนแปดรอบเลยนะวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนบาทจ้า
ฮะ
สามแสนบาท
สามแสนถ้วนเออนะครับกลมๆเลยนะครับ
ฟังไม่ผิดแล้ว กลมๆ
วันนี้น้องนัตเต้ให้ดาวออกรถเพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
<laughs> อ่าเก้าเก้ารับรถเลยนะครับวันนี้เปิดโปรยแล้วนะฮะปีนี้นะครับทั้งปีไม่ผ่อนเพียงแค่
เปิดโปรอีกแล้ว เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่ล่ะ สักพัน สักพัน
<laughs> เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่ล่ะ
ลืมช่วย
เอา
เอาโทรศัพท์มาดู
เอา ตายตาย
ยังจำได้อยู่เลยเนี่ย
ตายลูกค้าลูกค้าแม่ค้าลืมราคารถ
คุยเยอะไง
ไหน สี่พันสองห้าพันเจ็ด
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะครับปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
สี่พันกับอีกสองร้อยบาท
ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพันกับอีกเจ็ดร้อยบาทจ้า
จ้าน้องนัตตี้กับจ่าเข้มช่วยจ่ายค่างวดงวดละหนึ่งพัน
ห้าร้อยบาท
นานหกเดือน
หกเดือนไปเลย
แถมบัตรน้ำมันอีก
สองพันบาท
ไปพอโปรโมชั่นนะครับ
เราไม่น่ารีบเปิดราคาผ่อนเต็มเลยนะ
เบ้าหลายเบ้าหลายผด
ดู ดูให้จบนะตอนจบมีทีเด็ด
เบ้าหลายผดลืมราคา
เออ
เอ้านี่น้องนัท
ค่ะแต่ว่า
Brio กระจังหน้าโครเมียม
โครเมียมให้หนึ่งอัน
รอ นะครับรถเดิมโรงงานนะครับผมนะฮะไฟหน้าก็ธรรมดาปกติ
จ้า จ้า
นะไม่มีอะไรบื้อหวามากสเปค
ใครที่ไม่ชอบห้าประตูแต่ชอบ
ประหยัด นี่
Brio เอาคันนี้ไปเลย
ของเรานี่จะเน้นล้อนะครับนะมีมีมีสามอย่างมีล้อแม็กเดิมแม็กแต่งล้อกระทะนะครับแต่ล้อเดิมแบบนี้ก็สวย
มีล้อริม ล้อกระทะ อันนี้ แม็กเดิม
นะครับนะ
สวยแต่ถ้าอยากเปลี่ยน
ล้อแต่งเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนสิ
มีอะไรมั่ง
ที อี สามเจ็ดให้
ให้ฟรี
อาร์ พี เอฟ วัน
ให้ฟรี
ซี อี แปด
ให้ฟรี
ไอ อี สามศูนย์ให้
ให้ฟรีเอาไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าช่างผมมาบ้างเลยนะครับ
จ้า
<laughs> ช่างงานหลาย
สั่งบวาง
นะครับเอามารีวิวก่อน
ก็เอามารีวิวก่อนเผื่อเจอเนื้อคู่ที่เขาไม่ชอบแม็กใหม่ยางใหม่ก็เอาตัวนี้ไป
นะครับ ใครเอาล้อเดิมมีราคาพิเศษอีกอ่านะครับดูราคาอีกนะนะครับโอ้โหข้างในลองวัดจ๋าลองไปนั่งเบิ่งดิเป็นจังใด
มีราคาพิเศษให้ เย็นมากแอร์เย็นฉ่ำ
สบายป่ะ โอ้โห
ข้างในเป็นสีเบจเด้อ
สบายสบายไม่รู้แต่รู้แอร์เย็นใช่ไหม
ปีสิบสี่แต่ไม่แค่เจ็ดหมื่นโลเท่านั้น
ไม่เจ็ดหมื่นโล
ขับมาจอดไว้เฉยๆไงเออ
มันขึ้นน้อยฉลา นะฮะ
เกียร์ธรรมดาให้วิทยุเก่าๆให้หนึ่งอันแต่ยังฟังเพลงได้เพราะอยู่นะคะ
เออ
จ้าแอร์เย็นฉ่ำเลยเห็นไหมภายในเป็นสีเบจหมดเลยเด้อ
นะครับ เกียร์ออแล้วเบาะผ้าธรรมดานั่งสบาย
จ้า
นะครับแล้วเบาะทรงสปอร์ตน้องนัท
สปอร์ต
นะครับถ้าแต่ก่อนมันจะเป็นเบาะอย่างเงี้ยเป็นที่เสียบใช่ไหม
สวย จ้ะ
แต่รุ่นนี้มันจะเป็นเบาะอย่างนี้อันเดียวกันถอดไม่ได้นะครับ
จ้ะ โอ้ยแอร์เย็นแห้ง
เนียนปะ
เย็นนะอยากสิหลับ
โอ้โหเย็นเย็น อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งรับทำงานก่อนนะครับดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยนะครับไม่มีการแบบว่าทำส่งทำสีอะไรมาแกะมานะครับไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มี น็อตซอกสติกเกอร์ประตูฝั่งฝั่งโน้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา
นี่ อยู่นะครับมาร์กโรงงานอยู่ครบนะฮะเออนะครับ
อยู่ทุกอย่าง กระจกปรับข้างไฟฟ้าให้
ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับด้านหลังก็สบายนะครับนี่เดี๋ยวนั่งให้ดูเลยอู้แอร์เย็นถึงข้างหลังเลย
แย่มากแอร์เย็นมาก
นะครับ นี่นะครับตรงนั้นดูเม็ดอาร์คหน่อยเป็นไง
เม็ดอาร์ตจากโรบอทโรงงานเดิมนะคะไม่หายไปแม้แต่จุดเดียวเลย
สวยสวยสวย เออนะครับ
สวยมาก
ไม่เป็นยังไงวะเนี่ย
เปิดดากก่อน
<laughs> นะฮะ เอา ประตูท้ายไม่เปิดนะครับนี่นะครับ
ลืมเปิดดาก
Brio อเมซ นะครับถ้าเป็นห้าประตูจะเป็นชื่อว่า Brio นะครับถ้าเป็นห้าประตูจะเป็น Brio อเมซ เอาเปิดให้หน่อยดิไปยัง
อันอันเปิดมันมันห่างยังไม่ได้ไปซ่อม
อ่ะนะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับนี่แผ่นรองยังอยู่ครบนะครับแอโรกรัส
อ่า เฮ้ยใหม่นะ
ใหม่โคตรใหม่
โคตรใหม่เลย
ยางอะไรบล็อกแม่แรงอยู่ทุกอันทุกกูดไม่เคยใช้นะครับเพราะว่ารถไม่เคยยางแตกนะครับ
แม่แรง อยู่ทุกเม็ดเลย จ้ะ
<laughs> นี่น็อตประตูฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันไม่มีรอยแงะไม่มีรอยงัด
จ้ะ <laughs>
<laughs> นะครับ
ไม่เจ็ดหมื่นโลเจ้าของบ้านนี้ถือว่ารักษาดีมากเลยนะคันนี้นะขนาดเป็นสีเบจแต่ว่าความความสกปรกไม่ค่อยมีนะคะตำนงตำหนิไม่ค่อยมีแต่ยังไงเดี๋ยวเราซักเบาะล้างให้ก่อนออกเด้อเม็ดอาร์ตอยู่สวยทุกคนทุกเม็ดเลย
สวยสวย มา นี่โคตรสวยโคตรสวย
สวยมาก
แล้วก็นี่นะครับเพจของ Honda จะต้องเป็นสีเขียวแล้วก็หมุดสีขาวแบบนี้นะครับตรงนี้ไม่มีก็ห้ามซื้อขายเพราะว่าเป็นรถเถื่อนของเราในรถธรรมดาช่วยงานทั่วไป
รถผี อันนั้นมันเออรถผี
นะครับ โอ้โหมันแน่นจังเลยเฮ้ยอันนี้ไม่เคยแกะเลยโคตรสวยโคตรสวยเลย
สวยมาก
สวยมากสวยมากนะครับผมมานะครับ นี่ มาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง โอ้โห
เครื่องสี่สูบธรรมดาที่ไหนล่ะแก
นะครับ ไหนล่ะ นี่สี่สูบพันสอง
คานเดิม
คันเป็นไง มีรอยไหมนะครับมีรอยไหม
คานเดิม ไม่มีรอยร่องรอยของการแกะการงัดการแงะเลย
มีรอยไหม อันนี้รอยน้ำกรดนะครับ อันนี้รอยน้ำกรดนะครับ นี่เม็ดอาร์คทรงซุ้มล้ออยู่ครบนะครับน็อตฝาโปร่งเป็นปกติทั่วไปนะครับ
รอยน้ำกรด
นี่มีบาร์โค้ดโรงงานด้วยสติกเกอร์อยู่ ครบนะฮะเครื่องพันสองเบรก
จ้ะ
เอ บี เอส นะครับนี่
เบรกเอ บี เอสนะคะอยู่ครบเด้อ
นะครับเป็นเครื่องพันสองแต่มีเอ บี เอส นะฮะโอเคนะครับพอแล้วคันนี้แหละพอแล้วเครื่อง
จ้ะ งอกงงอแก้มสวยงงสวยงามมาก
นะครับไม่ต้องดูเยอะนะครับพอแล้วนะวันนี้ Brio อเมซนะครับปีสองพัน
สิบสองเอ้ยสิบสามเจ็ดสิบสี่
สิบสอง สิบสามนะครับเครื่องพันสองกับราคาขายเพียงแค่
เครื่องพันสอง สามแสนบาทจ้า
จ้าวันนี้น้องนัตตี้ให้ออกรถเพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าฟรีดาวน์ไปเลย
ปีนี้ทั้งปี นะครับให้ผ่อนเพียงแค่
สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นจ้า
จ้าปีหน้าก็ให้ผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพัน กับอีกเจ็ดร้อยบาทจ้า
จ้านะครับเราช่วยค่างวดเดือนละ หนึ่งพัน
ห้าร้อย บาทเท่านั้นยังไม่พอจะเข้มแถม
บัตรน้ำมันอีก สองพัน บาท
เอาไปเลย
จ้านะครับจอวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้น้ำมันเต็มถังให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้
ฟรี ให้ฟรี ให้ฟรี ฟรีจ้า ฟรี ฟรี
นะครับติดฟิล์มให้ประดับจุดให้
ฟรี
รับประกันอีกหนึ่งปี
ให้ฟรี เต็ม
ดับเบิลยู Smart อีกหนึ่งปี
ปีเต็ม
นะครับแม็กใหม่ให้
อย่าไม่ฟรี
ยางใหม่ให้ โอ้เยอะมากเลยนะครับผมนะส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน
ฟรี
นะครับบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้าน
ฟรี
ฟรีทุกอย่างนะครับผมแล้วจอวันนี้รุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่ง
คันไปเล
นะครับอ่ะโอเคน้องนัทฝาก
ย
เอฟ ซี นะฮะ
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube ที่อยากจะซื้อจะจองนะคะ Facebook ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านบนก็กดเพิ่มเติมแล้วก็ กดทักมาได้เลย แล้วก็ YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่างนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยเด้อ
จ้า
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่พร้อมจะซื้อจะจอง แต่ว่าแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
สามพันบาท
สามพัน บาท แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับพวกเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลย
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ
ครับวาบิโอพันสี่พันเจ็ดนะครับดาวเก้าเก้า
สวยมาก